Hroyrang Studio ภูมิใจเสนอเฮียหมูหนีรอดมาแฉลูกชายลูกสะใภ้สร้างเรื่องหลอกเงินเป็นร้อยล้านสังคมสงสัยว่าเอ๊ะยังไงมันเป็นเรื่องจริงเกิดขึ้นกับคนจริงๆหรือเฮียหมูเป็นเจ้าของร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าใหญ่โต แถมด้วยเล้าหมูอันใหญ่โตมีภรรยาพร้อมลูกชายที่น่ารักอยู่กันมาอย่างมีความสุขจนกระทั่งวันหนึ่งลูกชายมีเมีย
ได้เบียดและมีความสุขอะสิไอ้ลูกชาย
ลูกชายเริ่มเปลี่ยนไปเริ่มไม่เชื่อฟังพ่อแม่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิด มันก็เกิดขึ้นจนได้ถูกลูกวางยา ทั้งพ่อและแม่ไอ้ลูกระยำมันทำให้พ่อแม่เป็นคนไร้สมรรถภาพไม่สามารถดูแลตัวเองได้
มันเลวระยำจริงๆ
แล้วดำเนินการขั้นต่อไปขอศาลให้ตัวเองได้เป็นผู้ดูแลมรดกยักย้ายโอนถ่ายทรัพย์สินของพ่อเจ็ดสิบกว่าล้านบาทและสุดท้ายทำให้แม่ เสียชีวิตเฮียหมูเองก็ไม่คิดว่าลูกชายแท้ๆที่เลี้ยงมาด้วยความรักมันจะเป็นแบบนี้เรื่องนี้เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฮียหมูกับภรรยาอาศัยอยู่ที่พื้นที่บ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วอยู่ๆเฮียหมูกับภรรยาก็ล้มป่วยลงเพราะลูกชายกับภรรยาใส่ยาในอาหารให้กินเป็นยาสลบที่ใช้สำหรับสัตว์พอล้มป่วยลงก็เอาไปขังไว้ในห้องที่เปลี่ยนลูกบิดไม่สามารถเปิดจากด้านในได้ยังมีหลานที่อยู่ใกล้ๆหาทางเข้ามาช่วยแต่ก็ถูกกีดกันมาโดยตลอดจนเวลาประจวบเหมาะหลานจึงเข้ามาช่วยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลให้แอดมิดรอตรวจร่างกายตอนเช้า
ทุกอย่างดีขึ้นแน่นอนแบบนี้
ลูกชายตามไปที่โรงพยาบาลอ้างสิทธิ์ความเป็นลูกพากลับมาอีกตอนนี้มันเลยไปเปลี่ยนที่ขังเอาไปขังไว้ที่บ้านพ่อแม่ของลูกสะใภ้
เฮ้ยครอบครัวนี่มันอย่างโหดเลย
งานนี้โดนขังลืมสองปีเลยจนเดือนพฤษภาคมปีหกห้าถึงหนีออกมาได้แต่เฮียหมูหนีออกมาได้แค่คนเดียวเพราะภรรยาเสียชีวิตแล้วเฮียหมูเล่าเรื่องราวห้องที่โดนขังเป็นห้องลักษณะสี่คูณแปดปิดประตูปิดหน้าต่างเอาสังกะสีตอกไม่ต้องเห็นเดือนเห็นตะวันกันเลยทีเดียว
จิตใจมันทำด้วยอะไรวะไอเด็กคนนี้
ช่วงแรกมันก็มีทีวีให้ดูนะช่วงหลังเอาทีวีออกไปเหลือแค่ช่องสี่เหลี่ยมเอาไว้ส่งข้าวส่งน้ำข้าวอย่างดีมาม่ากับปลากระป๋องน้ำก็น้ำอย่างดีเอาจากก๊อกน้ำประปา
ไอ้ลูกเนรคุณชิงหมาเกิดชัดๆ
เวลาอาบน้ำก็อย่างพระราชาสามเดือนครั้งหนึ่งครั้งละสิบห้านาทีไอ้เวนขับถ่ายก็อย่างราชาเอาเก้าอี้มาตั้งถุงดำมาหลอกแล้วก็ ทำธุระเสร็จมัดปากถุงกองไว้มุมห้อง
ไอ้
แล้วแม่บ้านใส่ชุด พี พี อี เข้ามาเก็บระหว่างถูกกักขังเฮียหมูถูกเอายาสลบหมูกอกใส่ปากโดยสลิงพอขัดขืนมันก็เปลี่ยนวิธีมันเอามาคลุกกับข้าวตอนหลังเฮียหมูตั้งสติได้เฮียหมูเอาวิชาหนังจีนที่เคยดูมามันเอาข้าวมาให้ก็ยังไม่กินก่อนรอสักพักหนึ่งตรงไหนมีพิษมันจะเป็นสีดำแล้วกินตรงที่สีขาวๆ
และสุดท้ายก็หนีออกมาได้วันนั้นรีบไปแจ้งความเลย
ปรากฏทรัพย์สินที่หายไปเย็ดแค่ทองหนึ่งร้อยบาทที่ดินสามไร่ครึ่งเงินสดเจ็ดสิบล้านไม่รวมทรัพย์สินของภรรยาเฮียหมูมาทราบทีหลังว่าภรรยานั้นตุยตอนที่แยกขังวันนั้นถูกแยกขังกันเอาไว้เฮียหมูก็เลยไม่รู้ว่าภรรยาเกิดอะไรขึ้นเฮียหมูก็ยังไม่เชื่อว่าภรรยาจะทำร้ายตัวเองเพราะก่อนแยกขังได้สัญญากันไว้ว่าเราจะไม่ทำร้ายตัวเองด้วยเหตุการณ์แบบนี้มายืนยันกันด้วยสลิปโอนเงินทั้งหมดเลยนะที่เฮียหมูเขาเอามาให้ดูจากเหตุการณ์ทั้งหมด เฮียหมูได้ยืนยันว่าภรรยาไม่ได้ทำร้ายตัวเองแน่นอนเพราะวันที่สามของการถูกจับแยกขังได้ยินเสียงของเธอบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วเสียงนั้นก็เงียบไป เฮียหมูไม่ได้ยินเสียงของภรรยาอีกเลยช่วงที่ถูกขังสองปีนั้นลูกชายได้ขอเป็นผู้จัดการมรดกจากศาลศาลก็เห็นว่า
ศาลก็อนุมัติ
พอได้อำนาจมาลูกชายก็ถ่ายโอนทรัพย์สินทุกอย่างโอนเงินทุกอย่างขายที่ด้วยเงินสดก็โอนเข้ากระเป๋าตัวเองรวมเกือบเจ็ดสิบล้าน
ล่อซะพ่อตัวเองหมดตูดเลย
เฮียโตบอกว่าถึงแรกก็ไม่รู้ว่าเยอะแต่เห็น statement ลมแทบจับเจ็ดสิบล้านทองก็เป็นร้อยบาทเงินของเมียผมอีกก็ไม่รู้ตั้งเท่าไหร่แต่เท่าไหร่ที่ดินสามไร่ครึ่งไร่หนึ่งก็ประมาณสิบล้านแต่มันคงไปขายไม่ถึงห้าล้านต่อไร่นะวะเนี่ยมันรีบขายสรุปแล้วสามไร่ครึ่งมันไปขายแค่สิบห้าล้านหลังจากได้ statement มาล้มจับไปพักหนึ่งสุดท้ายไปอายัดเพิ่มยังได้กองทุนกลับมาประมาณสามล้านกว่าบาทนอกนั้นมันเอาไปหมดเลยขนาดเบี้ยคนชราแม่งก็เอาไปไปสำรวจร้านอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เคยเป็นของเฮียหมูและก็ภรรยาแต่หลังที่เฮียหมูและก็ภรรยาถูกขังเอาไว้ลูกชายก็มาบริหารเองร้านปิดประตูเงียบสงัดมีกล้องวงจรปิดทั้งหมดสิบหกตัวแต่ไม่มีคนอยู่ร้านสอบถามเพิ่มเติมจากหลานเฮียหมูที่ไปช่วยทีแรกที่ว่าไปอยู่โรงพยาบาล หลานเฮียหมูบอกว่าลูกชายเฮียหมูเนี่ยเป็นคนเก่งเพียบพร้อมกับเฮียหมูก็มีทะเลาะกันตามประสาพ่อลูกธรรมดาจนกระทั่งธนูปักที่เข่าเอ้ยไม่ใช่มีภรรยาแล้วก็เริ่มเชื่อฟังภรรยามากขึ้นหลานเฮียหมูยังบอกว่าสะใภ้ไม่ค่อยได้คุยกับแม่สามีแล้วก็พ่อสามีสักเท่าไหร่จนกระทั่งเฮียหมูและภรรยามีอาการแปลกๆเชื่องช้าน้ำลายฟูปากคุยไม่รู้เรื่อง แต่ญาติญาติก็ไม่มีใครกล้ายุ่งบอกว่าเป็นเรื่องของครอบครัวลูกชายจะดูแลเองแต่หลานก็รู้สึกตังหงิดตังหงิดเป็นห่วงเฮียหมูและภรรยาก็ยังอยากรู้ว่าทั้งคู่เป็นยังไงบ้างเลยไปหาเฮียหมูที่บ้านจังหวะที่เฮียหมูเปิดประตูออกมาพอดีพอเห็นสภาพแล้วช็อกเลยเกิดอะไรขึ้นวะ
เห็นสภาพภรรยาเฮียหมูนอนแบบลืมตาไม่ได้
รู้สึกตัวแต่ลืมตาไม่ได้งงงเงียนอนนิ่งอยู่แบบนั้น มีคลิปประกอบด้วยสิอันนี้แหละ ไปนะ ไปนะ เดี๋ยวถ้ามันมาบอกมันว่าพาไปหาหมอนะ ไม่ต้องบอก ไปอยู่กับหนูก่อนนะ เอาไหม ป้าไม่ไหวแล้วเนี่ย มันทำอะไรหรือเปล่าวะเนี่ยนะเข้มแข็งเข้มแข็งไว้นะ นี่ไงคลิปที่ถ่ายเอาไว้ตอนนั้นที่ไปช่วยพาไปโรงพยาบาลครั้งแรกช่วงนั้นเป็นเวลาตอนสามทุ่ม โดยฝั่งภรรยานอนหลับตาตลอดแต่ยังรู้สึกตัวเพราะว่าบีบมือน้ำตาไหล
เธอคงคิดว่าครั้งนี้รอดแน่นอนแล้ว
พูดไม่ได้แต่ดีใจ บีบมือน้ำตาไหลให้กำลังใจซึ่งกันและกันแน่นอนแบบนั้น ซึ่งอยู่ในความดูแลของแพทย์แต่สุดท้ายลูกชายก็มารับกลับบ้านเหมือนเดิมสอบถามต่อกับหลานว่าการเสียชีวิตของภรรยาเฮียหมูนั้นเป็นยังไงเธอบอกว่าเธอไม่รู้เรื่องญาติญาติทุกคนไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลย
แล้วก็ยืนยันได้ว่าเฮียหมูมีสติสัมปชัญญะครบดี
ไม่มีอาการป่วยทางจิตใดๆทั้งสิ้นวันนั้นตอนเที่ยงคืนโรงพยาบาลโทรมาบอกว่าลูกชายที่มีสิทธิ์ชอบธรรมเขามารับกลับไปแล้วจากการสอบถามบุรุษไปรษณีย์ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องในการครั้งนี้เฮียหมูเคยเขียนจดหมายฝากบุรุษไปรษณีย์คนนี้เอาไปให้กับหลานสาวที่คุยกันเมื่อกี้นี้บุรุษไปรษณีย์ได้รับจดหมายเดือนเมษาปีหกห้ากว่าจะวางแผนกันช่วยใช้เวลาเกือบสามเดือนวางแผนให้มาตามบ้านเลขที่นี้เวลามาต้องมาหลังเก้าโมงเช้าเพราะว่าไอ้สองผัวเมียมันออกไปขายของกลัวไอ้สองผัวเมียใจร้ายนั่นกลับมาก็ห้าโมงเย็นห้ามให้มันรู้เด็ดขาดถ้ามันรู้โดนทรมานหนักกว่าเก่าช่วยผมออกไปหน่อยจะอยู่อย่างยากดีมีจนยังไงก็ได้ไม่อยากโดนมันทรมานต่อไปแล้วไอ้ลูกเนรคุณเนี่ยมันด่าพ่อแม่มันไม่เคารพแม่มันเลยทั้งๆที่แม่มันรักมันใจจะขาด
เฮียหมูสงสารเมียมากต้องมาทนทุกข์ทรมานทั้งร่างกายและจิตใจหลายปีเฮียหมูบอกว่าตอนที่แม่ท้องลูกคนเนี้ย
ตอนนั้นท้องก็โตยังต้องยกอาหารให้ไก่ลำบากมากมาจากศูนย์มาด้วยกัน เริ่มจากไม่มีอะไรเลยช่วยกันขายของในตลาดตอนนั้นต้องออกไปตวงข้าวตากแดดทั้งวันซึ่งทั้งพ่อทั้งแม่ไม่ได้คิดถึงความยากลำบากเลยคิดอยู่อย่างเดียวอนาคตของลูกอนาคตของลูกก็ไอ้ลูกชายเนรคุณคนนี้แหละบุรุษไปรษณีย์ก็ยืนยันว่าเฮียหมูเป็นคนปกติไม่มีอาการจิตเวชอะไรเลยคนแถวนั้นก็บอกเฮียหมูเป็นคนดีพูดจารู้เรื่องมีแต่คนรักผู้ใหญ่บ้านก็ยืนยันว่าเฮียหมูเป็นคนดีพูดจารู้เรื่องปกติดี ถึงได้มีลูกค้ารักและมาซื้อของแกเยอะร้านแกถึงขายดีร่ำรวยเงินทองแต่ตอนหลังพอลูกชายมาบริหารคนก็หายไปลูกค้าหายไปหมดหลังจากทุกคนรู้เรื่องนี่ต้องวางแผนกันอย่างดีเพราะถ้าเกิดมันไหวตัวทันมันย้ายไปขังที่อื่นแล้วลำบากตอนนี้ที่สงสัยกันก็คือการจากไปของภรรยาของเฮียหมูมันมีเรื่องแปลกๆลูกชายบอกว่าแม่เอาผ้าพันคอตุยแต่เข้าไปดูในห้องไหนอะเชือกไม่เห็นมีจากสภาพที่เห็นแม่แรงจะลุกขึ้นก็ไม่มีแล้วจะไปทำตัวเองได้ยังไงก็สงสัยต่อมาถ้ามีผ้าพันคอตุยทำไมไม่มีใครไปแจ้งตำรวจไม่มีใครรู้เรื่องสักคนเดียวเลยญาติๆเนี่ยเพราะรีบเอาไปทำพิธีเงียบหายกันไปเลย พอไปสอบถามวัดก้อนแก้วก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมา ไปคุยกับสัปเหร่อบอกว่ามาจัดงานที่วัดนี้จริงแต่จัดแค่สามวันมีคนมาอยู่เจ็ดคนส่วนตัวยาที่เฮียหมูและภรรยากินนั้นจากการสอบถามนักวิชาการแล้วก็คือเป็นยาชนิดไซลาซีนคือยาสำหรับวางยาสลบในสัตว์ถ้าคนกินเข้าไปก็จะทำให้สะลึมสะลือแขนขาอ่อนแรงควบคุมสติไม่ได้
แบบนี้ถ้ากินไปจำนวนมากไม่ช็อกกันหัวใจวายกันแล้ววะ
ลุยไปที่บ้านไอ้พ่อตาแม่ยายใจโหดนั่นด้วยเลยดูสิหมู่บ้านแถวนั้นเขาว่าไงกดว่าบ้านปิดเงียบไม่มีใครอยู่ แต่จากแอบแอบดูแล้วเห็นมีรถป้ายแดงอยู่สองคัน จากการสอบถามคุณป้าข้างบ้านซึ่งรู้เรื่องราวของบ้านข้างๆดีมากบอกว่าบ้านนี้เมื่อก่อนมันจนเดี๋ยวนี้ไม่เอาเงินมาจากไหนไม่รู้ร่ำรวยอู้ฟู่แล้วที่สำคัญไอ้ครอบครัวเนี่ยมันทำฟาร์มหมูอ๋อก็เลยเอายาสลบหมูจากตรงนี้นี่เอง ที่เล่ากันมาให้ฟังนี้คือเรื่องจริงหรือเป็นเรื่องแต่ง จากปากคำของเฮียหมูนี่มันเป็นเรื่องจริงนะโว้ยแต่ข้อเท็จจริงก็ต้องสืบสวนราวเรื่องกันต่อไปแต่ที่แน่ๆนะเหตุการณ์แบบนี้ ลูกเป็นคนที่เรารักไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไปได้ ตรงนี้แหละที่ทำให้ทุกคนเข้าใจว่าเป็นเรื่องแต่งแต่จากบาดแผลจากภาพถ่ายคลิปจากเรื่องราวทั้งหมด มันมีโอกาสเป็นเรื่องจริงอยู่สูงมากตอนนี้เพจอีซอขยี้ข่าวก็เอาหน้าของภรรยากับลูกชั่ว เอามาเปิดเผยแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาทั้งสองหนีออกไปนอกประเทศเรียบร้อยแล้วผลกรรมที่ทำกับพ่อแม่มันเลวร้ายมากหนีไปไหนก็หนีไม่พ้นหรอกเรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไงเจ้าหน้าที่จะทำงานกันได้จริงจังสักแค่ไหน ก็ต้องคอยจับตาดูกันต่อไป แล้วคลิปนี้ก็จบลงขอให้ทุกท่านมีความสุขรักลูกรักพ่อแม่ รักคนในครอบครัวนะครับใครที่เป็นลูกๆอย่าให้พ่อแม่จะต้องเอาช้อนเงินมาจิ้มข้าวดูเลยนะว่ามียาสลบหมูปนไปหรือเปล่า ขอขอบคุณและสวัสดีจาก Hroyrang Studio